ไปไสมา
อะฮะ
พี่น้องถามครับ
ไปแต่ปลูกผัก
ถามหาแม่ถามหาพ่อ
บ่ เพิ่นคิดฮอดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ คิดฮอดถามหาแม่บ่าวแดงก็ แม่บ่าวแดงก็ไปแต่ไร่แต่นา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม มาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้ ปิ้งเขียดนะครับผมเป็นเมนูแม่มักเพิ่นเพิ่นมัก
เฮ็ดปิ้งซี้นได้
เพิ่นมักปิ้งเขียดปิ้งซีนอันนี้แจ่วข่านะครับผมแล้วก็
อืม
มีตัวนี้มาพร้อมนี่
พี่สั่งมาให้
ส้มไม่ขี้ป่า
ขี้ปลาหรือไข่ปลาลูก
<laughs> แม่น ขี้แม่
ปะโถ ซ้อนก็บ่เอามาแม่ว่า
ส้มขี้ป่า พี่น้องมันมันเป็นสีข้ายังบ่เคยยังบ่มีไผเห็นนะแม่ แม่บ่ต้องกินก็ได้ตอนนี้มันดิบ
บ่กินแล้วดิบแม่บ่กินเดะ
แม่กินสุกครับ อันนี้เราเอามากินอันนี้ซื่อๆดอกเราคิดอยาก แม่เพิ่นมักแนวนี้นะพี่น้อง <laughs> มักกินกับข้าวบ้านๆเอาแนวอย่างแนวอย่างอื่นมาให้กินก็บ่กิน เอาไอ้ ปลาแซลมอนมากินก็บ่กินกินเลยครับ
กินแล้วบ่ โอ้ ข้าวติดมือแม่แท้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก่งน้อยเอ้ย กินข้าวนำแม่เด้อมื้อหำ
ครับมาพี่น้องมาแซ่บๆน้องกันบรรยากาศครึมๆมื้อนี้ครับอยู่บ้าน
ฝนสิตกเด้ลูก
อืม
อือ ข้าวติดมือแม่ไปแต่ดินรกแต่หญ้า เดี๋ยวแม่หา แม่หาอันทามือก่อน
มัน
อืม รกหญ้าผักเด้
ครึ้มเนาะแม่เนาะฝนสิตกห่ำดอกบักม่วงครับ
อื้อหือ มันไก่ยำดอกไปมั้งหำ
บอก
หมากจนกินได้แล้ว <laughs> จนมันสิสุกแล้วลูก ต้นบ่หำก็ติดแม่ว่าต้นใดก็ย่างอยู่
อืม
เออ แนวมักเพิ่น
แม่น
หวาย หวายดิบ คุยใส่อันนี้บ่เผ็ดดอกลูก
มาเด้อพี่น้องสุขุสุคน
กินข้าวนำแม่บ่าวแดงเด้อ แม่บ่เก่งเด้อ
ไปไสมา
อะฮะ
พี่น้องถามครับ
ไปแต่ปลูกผัก ไปแต่ปลูกผักเก็บผัก ไปแต่สวน พี่น้องถามหาอยู่บ่
ถามหาแล้วครับ
อืม
ถามหาแม่ถามหาพ่อ
บ่ เพิ่นคิดฮอดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะคิดฮอดถามหาแม่บ่าวแดงก็ แม่บ่าวแดงก็ไปแต่ไร่แต่นา
ไปจักโมงแม่แต่ละมื้อครับ
เจ็ดโมงกว่า
เหมาะ
บางครั้ง
ตื่นมาบ่เห็นแม่แล้วครับบ่รู้ว่าเพิ่นไปจักโมงแต่ว่ารู้แต่ว่าเพิ่นไปสวน
เจ็ดโมงกว่าแม่ก็ไปละ
เก็บผักบ่ครับ
เก็บผักลง พอได้
มีผักหยังแหน่แม่
มีบวบบวบในแบบมากนำแบบมากแล้วก็แบบยอดยอดฟักทองยอดบวบหมากบวบหมากเขือมีเบิดหรอก มะเขือหมากแข้งมีหมด
อืม
ถั่ว อันละเล็กอันละน้อย
มีครบเบิดว่าง่ายแต่ว่าอัน
อืมผักหอมผักชีผักสลัดชีลงชีลาวมีหมด
อืม
บ่หลายพอ พอได้เก็บขายพอได้ค่ากับข้าวแต่ละมื้อ
หวาย หวายสดครับ
อือ
พอคือแท้พอได้ค่ากับข้าว
อ้าว
หือ
พี่น้องสิว่าลูกชายบ่ให้บ่แหล้วเนาะ
อืม พี่น้องจะว่าลูกบ่ให้เงินบ่
ให้
ให้พ่อกับแม่ทุกเดือนครับ
อันให้ก็ทำให้ไว้แหล้วผู้เฒ่าเนาะ <coughs> หาเฒ่าเด้อลูกทิ่มเดี๋ยวสิเฮ็ดแนวใดสิได้สิมีเงินซื้อกิน
พ่อก็ให้ต่างหาก แม่ก็ให้ต่างหาก ให้คนละกระเป๋า <laughs>
บ่แม่นดอกมาหำแม่คิดแนวนี้ซ้ำยังมีแฮงซ้ำเฮ็ดได้นะเสียดายเวลาแม่ว่าเสียดายเวลาเสียดายโอกาสมันหาเฒ่าแล้วผัดเฮ็ดบ่ได้แล้วผาได้แต่คิด
สิบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืมพวมเฮ็ดได้แล้วแม่จั่งเฮ็ดเวียกที่แม่เฮ็ดก็บ่ได้หนักบ่หนาดอก
รดผักปลูกผักเนาะ
แม่นก๊อกๆแก๊กๆหั้นแหละ
รดกะบ่คือสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนที่ผมเคยไปรดซอยแม่ตอนยังน้อยนะ หิ้วหิ้ว
หาบอืม
หิ้วบัวนะครับ หามน้ำก่อน หามน้ำใส่ถังสองถังใส่ไม้คานแล้วก็เอามาวางไว้แล้วก็จะมีบัวอยู่ข้างสวนผักแล้วก็เทถังที่เขาหาบมานะใส่บัวแล้วก็เอาบัวรด
พวมเฮ็ดได้ละเฮ็ดเสียดายวันเวลามันไอ้นี่แหละได้มันเหลือน้อยเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วได้แม่เบิ่งนะมันใช้ไปสองส่วนสามส่วนแล้วได้มันเหลือแค่ส่วนเดียวนึงแล้ว
เพิ่นว่า ถ้าอายุฮอดหกสิบแล้วนะ นับปีเพิ่นว่า
อืม
ถ้าฮอดเจ็ดสิบแล้วฮะนับเดือน ถ้าฮอดแปดสิบแล้วฮะนับมื้อเพิ่นว่าอันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า
เออ มันแม่นี่ย้านมันบ่ได้ฮอดเงินเดือนผู้เฒ่าเนี่ยมันก็สิแม่นความแหล้วลูกโบราณโบราณเพิ่นว่า
โบราณเพิ่นพาว่า
อืม แม่ก็คิดใส่แนวนั้นแหละ คิดใส่ว่า เออ วันเวลาของเรามันก็เหลือบ่หลายแล้ว เฮ็ดทุกวันให้มันมีค่านะ เฮ็ดทุกวันให้มันมีค่า ดีกว่าใช้มันถิ้มไปแต่ละมื้อละมื้อ
จักสิเกิดมาเฮ็ดหยังเนาะ
แม่น ตอน ตอนหนุ่ม ๆ หั้นบ่จักเดะ
บ่หมายถึงว่า
อืม
เกิดมาพอดีไอ้ คิดฮอดกันรู้จักกันแล้วพัด <laughs> อันนี้ไปปะกัน
แม่น ตอน ตอนนี้รู้จักแล้วมันสิฮอดหกสิบแล้วลูกรู้จัก
ครับ
รู้จักมันสิ วันเวลามันสิมาถึงเราแล้ว รู้จักวันสิพลัดสิพรากแล้วหั้นนะ จริง ๆ นะสั้นแรงเดะเนาะลูกเนาะ ช่วงที่สี่สิบลงมาผัดบ่ทันได้คิดหยังเดะ บ่ทันได้คิดแบบนี้ได๋ บ่จัก
ยังหาเงิน
อืม เฮ็ดแต่เวียกหาแต่เงิน
เฮ็ดแต่เวียกหาแต่เงิน จริงๆบ่น่ารู้จักกันดีกว่า
แม่น ซุมื้อนี้ โอ้ เข้าใจแล้วว่า
รู้จักกัน มาเป็นแม่เป็นลูกกันแล้วผัด พลัดพรากจากกัน <laughs> บ่ช้าก็เร็ว
เออ จั่งว่า
พอดีอันนั้น
จักหน่อยก็ฮอดเวลาแล้วว่ะ
อืม จักไผสิเป็นแนวใดก่อนไผเนาะ
จัก
บ่มีไผรู้
ว่าได้ก็บ่แน่
ครับ
บ่แม่นว่าหนุ่ม อั่น บ่แม่นว่าคนเฒ่าสิไป ไปก่อนคนหนุ่มเสมอไป
อืม
มันก็บ่แน่
มันหลายอย่าง
นั่นว่า แม่จั่งว่าสอนซุมเจ้านะ ให้เฮ็ดทุกมื้อให้ดีที่สุดนะ อย่าปล่อยเวลาผ่านไปโดยบ่มีประโยชน์จักดี้ แต่ก็ดีใจอยู่ ภูมิใจอยู่ ซุมบักหำก็ เออ เฮิงบอกได้ตอบบุญแทนคุณ เฮ็ดประโยชน์เพื่อผืนแผ่นดินเกิดได้ก็เฮ็ด คืนประโยชน์ให้สังคมนำ ครอบเข้าใจว่าอันใดมันก็บ่แน่บ่นอนหั้นแหละ
มื้อนี้ว่าสิไปหาลุงอันนั้นอยู่แหม
ไผ
อยู่บ้านน้องไอ้มือกล้องหั้นนะ
บ้านห้วยละโมงน่ะบ่ลูก
แม่นแก เพิ่นมีเมีย แล้วเมียเพิ่นน่ะเสียแล้วหั้นนะ แล้วเพิ่นอยู่กับลูกสองคน เพิ่นเฒ่าดีเดะ ลูกอะไปรับจ้าง เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วแกก็อยู่คนเดียว แล้วลงจักหลงๆลืมๆแหน่
โอ้ บ่แม่นเคสที่ อั่น หมอเว้าหั้นบ่ แม่เคยได้ยินอยู่
อยู่ท้ายๆบ้านดอก
อืม มันมี อสม. ดูแลอยู่ค่ะ เลาพิการแล้วอะ
อืม ก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดแกก็นั่งอยู่ในเรือนหั้นนะ ผู้ชายดอก
อืมแต่มันหาเฮ็ดเวียกบ่ได้
แม่น ก็อยากหลงๆๆลืมๆแหน่นะ
เออ ๆ ๆ อันนี้ล่ะลูก
อืม เราว่าสิไป
อืม ใช
เอาข้าวเอาสารข้าวสารอิหยังไปให้เพิ่นไว้อยู่ไว้กินอยู่
่ จ้าแม่สีไว้อยู่ ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกัน อันใดช่วยได้ เล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ช่วยไป อย่ารอให้รวยคือแม่เว้าหั้นแหละ บ่รวยก็ช่วยได้ มันบ่รวยแหล้ว อืมแซ่บคักมื้อนี้
เขียดน้อยบ่แม่
อันนี้น่ะบอกเฮ็ดนะลูกหาโตบ่ใหญ่นะ
อืม ยกบ่ได้นะครับพี่น้อง ย้านยก
กินแล้วบ่ขาอ่อนน่ะ
กินแล้วหึกินแล้วไหว
ขาอ่อน เอ้า
เอาแม่เอาก่อน
เอ๊ะนี่หลายแท้ลูก
อืม
มันบ่หืนหลาย
กัดนี่
นี่หัวมันมาหามกับอันนี้
อืมเขากัดแล้วเมื่อกี้นี่
เข้ากันคักปานหยังกับอันส้มม่ำตัวนี้
ส้มกี่ป่าครับ
แม่ยุคเก่าเนาะบ่ห้ามกินแต่แจ่วปลาแดก
ผัดแซ่บเลยได้เลย
สามรสบ่ห้ามมันอย่ามาให้แม่กินนะแม่บ่อยาก
ซีฟู้ดซีฟู้ด <laughs> บ่ถนัดกินมาตั้งแต่น้อยจนที่หกสิบปีจะให้มาเปลี่ยนซีฟู้ดไปได้เดือนสองเดือนมันบ่ได้เลยเนาะ
อืมอันแม่แม่บ่มักอันแจ่วหวานๆนะ
<laughs> มัน เฮาชินกับการกินแบบนี้มาหลายปี
ถึงบ่ห้ามสิเอาอาหารทะเลซื้อไว้ให้แม่กินแม่ก็ตำแจ่วแบบนี้แหละจ้ำ
พี่น้องเพิ่นเห็นแต่ว่าถามหาแม่แม่ไปไส
อื
เพิ่นว่า
ม
คือบ่เห็นแม่เพิ่นว่า
ช่วงนี้มันเป็นช่วงอันปลูกผักลูกนี่สงกรานต์นี่มันขายดีแรงเดะผักนี่
วางหนึ่งมันเจ็บแข้วไปอุดมาแล้วบ่หายครับกลับไปถอนใหม่เนาะแม่เนาะ
<laughs> ถอนถิ้มซะเด้
ตอนแรกปวดครับปวดแล้วไปอุดไปอุดมาได้แม่นว่าสิหายไปอุดแล้วบ่หายกลับไปถอนทิ่มเลยสองเล่มจะเป็นหยังบ่หายปวดเลยหลังจากอุดแข้วมาครับ
กินก็บ่ได้แม่กินน้ำเย็นก็บ่ได้อมน้ำร้อนก็บ่ได้โอ๊ยตายๆแม่ว่าแบบเนี้ย
อืม ซุเทื่อผมไปอุดก็คือบ่เป็นอันนี้จักเทื่อ
บ่แม่นจริงๆมันเจ็บน้อยๆอยู่แล้วแม่ละบ่บอกหมอเรื่องของเรื่องหั้น
อืม แต่บ่
มัน คล้ายๆกับว่ามันมีช่องโหว่ช่องอิหยังน้อยๆให้มันเข้าพอดีเวลาเรากินอาหารเศษอาหารน้ำอาหารน่ะมันเข้าไปเด้ลูกมันก็เลยเป็นสะสมเชื้อโรคเด้บัดนี้
อืม เจ็บสองอันเลยบ่
หือถอนเล่มเดียวได้เออ
เจ็บเล่นหนึ่งอ๋อ
ตัวหนึ่งมันบ่ทันได้เจ็บเด้
อาๆ
มันก็เลยดีตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นบ่เป็นหยังติตัวนั้นอ๋อ
อืมตัวที่มันเจ็บเจ็บครั้งสองครั้งนี่แหละแม่เพิ่นบ่บอกหมอบัดนี้
อืม บ่ได้เด้บัดเนาะ
อืมหมอบอกแล้วเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อหยังไอ้สิ่งสกปรกอันมันเข้าไปเด้
อืม
นั่นว่ะ
อืม
อืมเอาอีกแล้วลูกตอนนี้
อืม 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 เมื่อวานเนี่ยฝนตกมีอึ่งอยู่บ่มา
ยังเลยลูกยังบ่ยังบ่แห้งปานนั้น
บ่ครับ
อืม ตกพอดีเย็น แต่แม่ไปกวาดเพื่องน่ะ กวาดเพื่องมาปกเงาไม้ได้ได้เขียดเขียดนาส้นเลยนะเออ
บ่
ส้นขี้เพื่อง
อืม
ฮะ ย่านเลยได้อลูก
เนาะ
อืม บ่เห็นว่าสิเท่าใด อืม
ครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ คลิปนี้ เอาเมนูเพิ่นมัก มีแต่เนี้ยเพิ่นมักเลยครับพี่น้องมีแต่เพิ่นอยากกินแล้วนี่แม่มีตัวนี้แหละที่ผมเอามากินเสริม นะครับผม ขอบบุญขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ถามหาท่าพ่อหรือว่าถามหาย่าแม่ นะครับผมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผมก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมหรือว่าแม่เพิ่นว่างๆเวียกแหน่จักหน่อยก็จะพยายามนะครับผมพาแม่เพิ่นมานั่งกินน้ำดุๆนะครับพี่น้อง แม่จะเว้าหยังนะมีน้ำน้องบ่
อืม อันก็ บ่ได้อันก็มีแต่ สิขอบบุญขอบคุณพี่น้องแหละลูกที่คอยสนับสนุนกดไลก์กดแชร์ให้ซุมบักหำทั้งไอ้เก้งน้อยทั้งบักหำคันบ่ได้พี่น้องก็บักหำก็บ่มีวันนี้คือกันเด้อลูกอย่าลืมบุญลืมคุณเพิ่นเด้อลูกเด้ออันใดที่เพิ่นติติงมาเป็นคำเว้าที่มันบ่ดีบ่งามก็บักหำก็ปรับปรุงดีแล้วที่เพิ่นบอกเพิ่นเว้านะ
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้พากันเจริญรุ่งเรืองสุผู้สุคนเด้อ
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงกับเก่งน้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าผ่านไปผ่านมาเห็นเพิ่นก็ได้นะครับผมขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนนะครับผมนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ได้แก้วมือนี้โชดโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนกับผมเจอกันคลิปหน้ากับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ